รีวิวนะครับ มิตซูบิชิ เลนเซอร์ครับ E-Car นะครับ ดูสีโดยรอบนะครับ สีถือว่าสวยมากเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร่อนนะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับ ขอบ 15 นะครับสวยๆนะครับ ยางสภาพดีนะครับ ใช้งานได้ยาวนะครับ นี่นะครับ สีโดยรอบนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถราคานี้สภาพนี้หายากมากครับ นี่เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ วิทยุฟังได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแอร์เย็นปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ท สตาร์ทติดง่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น2ระบบนะครับ น้ำมันกับแก๊ส LPG นะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้เลย วิทยุดังปกตินะครับ นี่ เบาะนะครับ อันนี้เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับ สภาพสวยมากนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ กระจกใช้งานได้นะครับ เราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเคอันนี้ห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดินเรียบปกตินะครับ น้ำไม่นั้นควันไม่ไหลนะครับ ไม่มีไอนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ไว้ของได้นะครับยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับ ตัวนี้มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ โอเคก็ฝากไปด้วยนะครับ รถบ้านราคาถูกนะครับสวยอย่างนี้เลย